สวัสดีค่ะช่องยะจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ยะจ๋าก็จะพามา ผสมดินหมักเตรียมไว้ ปลูกนะคะ เพราะยะจ๋าเตรียมแปลง เตรียมแปลงไปแล้วเนาะอย่างอย่างแปลงผักยะจ๋าพวกเนี้ย ยะจ๋าก็มีดินอยู่แล้วใช่ไหมคะ ยะจ๋าจะก็โกยขึ้นมาตาก ไว้แล้ว อย่างแปลงนี้เป็นแปลงใหม่ยังไม่ผ่านการปลูกนะคะยะจ๋าเอาก้าผักมาวางไว้ ยังไม่ผ่านการปลูกยะจ๋าก็จะหมักไว้แล้วชั้นหนึ่ง คือใส่ดินใส่ใบไม้แล้วใส่ดินกบข้างบนดินที่เราผสมนี่นะคะที่เราปรุงนี่นะคะขึ้นกบใบไม้ข้างบนทิ้งไว้แล้วรอกล้าผักตอนเนี้ยตอนแรกยะจ๋าใส่คือเต็มเต็มขอบกระบะเลยในนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้พอยะจ๋า รดน้ำทุกวันแล้วก็รดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วข้างล่างใบไม้ก็คือเขาจะเริ่มยุบลงไป พอถึงวันเราจะปลูก อ่าเราจะปลูกผัก ยายจ๋าก็จะเอาดินผสมสูตรที่ยายจ๋าผสมวันนี้นะคะ ขึ้น ขึ้นกบหน้าแปลงอีกทีนึงแล้วเราก็ปลูกได้เลย ก็เพราะฉะนั้นยายจ๋าต้องต้องหมักดินไว้ล่วงหน้านะคะรอกล้าผักพวกนี้โตค่ะ รอกล้าผักพวกนี้โตก็ ก็ปรุงดินเสร็จปุ๊บก็หมักทิ้งไว้อย่างน้อยสิบห้าวันนะคะ อย่างน้อยสิบห้าวันก็พอดีแหละค่ะกล้าผักยายจ๋า ไม่ใช่ว่าอย่างน้อยสิบห้าวันเลยเอ่อคือเราเราดูว่า ดินเราไม่ร้อนแต่แต่อย่างต่ำก็สิบห้าวัน สิบห้าวันหรือสิบวันขึ้นไปก็ได้ค่ะยายจ๋าเคยเคยผสมเสร็จแล้วปลูกเลยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ว่า ตามหลักการของเขาแล้วอ่ะต้องหมักไว้หนึ่งเดือนนะคะแต่ถ้าเกิดเรารีบเราก็ไม่เป็นไรเราก็ เอ่อเอามาใช้เลยแต่กล้าผักต้องแข็งแรงนะคะถ้าเกิดกล้าผักเขาไม่แข็งแรงมันก็จะสลดช่วงแรก แต่ถ้าเกิดเราบำรุงดีๆดูแลดีๆอ่ะมันก็จะอยู่ได้ค่ะไม่เป็นไรยายจ๋าลองมาแล้วผสมปุ๊บขึ้นปลูกเลยยายจ๋าก็ทำมาแล้ว <laughs> ยายจ๋าแบบรีบไงคะช่วงนั้นก็คือเนี่ยค่ะ ก็คือมันก็ทำได้นะคะมันก็แล้วแต่เราสะดวกแต่ว่าตามหลักการของเขาคือต้องหมักไว้หนึ่งเดือน ถ้าเกิดเราไม่ไม่กล้ากล้าเราพร้อมปุ๊บอ่าหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนยังยังไม่ไม่มีดินจะปลูกเราก็ต้องเอามาปลูกแล้วค่ะมันก็ได้นะคะ ยายจ๋าลองแล้วค่ะผักไม่ตายก็งามดีค่ะ งามดีนะคะก็อัตราส่วนของเราวันนี้ก็จะมีขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนนะคะ แกบดำหนึ่งส่วน แล้วก็ขี้วัวหนึ่งส่วนถ้าขี้วัวเรามีเวลาหมัก ขนาดนี้นะคะก้อนขนาดนี้ก็หมักได้ค่ะแต่ว่ายายจ๋าก็ไม่ไม่ไม่เสี่ยงดีกว่าเพราะมันแข็งเนาะ ยายจ๋าก็จะแยกออกไปไว้หมักเป็นน้ำหมัก น้ำหมักขี้วัวเอาไว้ลด เอาไว้ลดเวลาผสมดินหรือว่าเวลาลด ผักได้ค่ะตอนผักเขาเล็กๆนะคะลดกระตุ้นให้เขาเจริญเติบโตได้ดีเพิ่มไนโตรเจนให้ ให้ผักของเราได้ได้งามนะคะเพิ่มธาตุไนโตรเจนก้อนใหญ่ๆยายจ๋าก็จะแยกออก แต่ไม่แยกก็ได้นะคะ แต่เนี่ยสรุปแล้วก็คือ สูตรดินก็คือขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แกลบดำหนึ่งส่วน ขี้วัวหนึ่งส่วน แล้วก็ดินอีกหนึ่งส่วนจะเป็นดินถุงก็ได้นะคะ แต่ว่าดินของยายจ๋าคือมันผ่านการปลูกมาแล้วคือมันเป็นดินที่ปลูกในกระถางพอยายจ๋าตัดผักไป ยายจ๋าตัดผักไปมันก็จะมีกาบมะพร้าวใช่ไหมคะที่รองก้นกระถางตัดผักไปแล้วยายจ๋าก็เอาดินไปตากแดด ตากแดดแห้งแล้ว หอยเจรงเจดีตายหมดแล้วเชื้อโรคตายหมดแล้ว ยายจ๋าก็จะเอาดินเนี่ยค่ะหนึ่งส่วนขุยมะพร้าว ถ้าเราจะเอาเพาะหว่านเมล็ดผักนะเราต้องร่อนเอาขุยมะพร้าวไอ้กาบมะพร้าวสับพวกนี้ค่ะออกเพราะว่าถ้าเกิดเขาไปกดทับผักมันก็จะไม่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 งามนะคะ ถ้าเกิดแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเราจะผสมในแปลงปลูกก็ไม่เป็นไรค่ะ แยกเอาเอาผสมลงไปเลยได้ แต่ถ้าเกิดว่าดินเราร่วนดีแล้ว ไม่มีกาบมะพร้าวสับก็ไม่เป็นไรค่ะใช้ได้เหมือนกันแต่กาบมะพร้าวสับยายจ๋ายายจ๋า เมื่อก่อนยายจ๋าเขาจะร่อนออกแต่ตอนเนี้ยคือเราเน้นปลูกในแปลงเนาะยายจ๋าไม่ร่อนออกแล้ว ยกเว้นยายจ๋าจะใช้ดินที่ละเอียดเอาโรยทับหน้า เพราะว่าเราก็เพิ่มพงอากาศให้กับดิน ออกซิเจนเขาจะได้ถ่ายเทได้สะดวกนะคะในดิน ก็คือยายจ๋าก็ผสมลงไปเลย หนึ่งส่วนของยายจ๋าก็หมายถึงหนึ่งถังเนี่ยค่ะยายจ๋าจะเอาถังนี้ตวงเนาะอย่างนี้ดินหนึ่งส่วนใช่ไหมคะ กับขุยมะพร้าวสับก็หนึ่งส่วน เนี่ยค่ะยายจ๋าก็ตักเลย ยายจ๋าผสมไปได้ สามกระสอบแล้วค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าตักส่วนผสมให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะไปบอกว่ายายจ๋าลดด้วยน้ำอะไรได้บ้าง นะคะ ก็กาบมะพร้าวหนึ่งส่วน กาบมะพร้าวหนึ่งส่วนนะคะ เทลงไปในกระมังผสมเลย แล้วก็ ขี้วัวอีกหนึ่งส่วนค่ะ ยายจ๋ายังไม่ตั้งกล้องนะคะเดี๋ยวตักให้ดูก่อน เดี๋ยวไปตั้งกล้องตอนที่เราผสม ทีเดียว นี่ค่ะ ไอ้ก้อนใหญ่อย่างเงี้ยหมักได้ค่ะเดี๋ยวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เรา น้ำหมักของเราที่ผสมลงไป ทิ้งไว้นานอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะนิ่ม แล้วเวลาเรามาผสมปลูกเราเห็นเป็นก้อนเราก็บี้บี้หน่อยก็ได้ค่ะเอามือบีบบีบก็แตกแล้วแต่ตอนนั้นบีบไม่แตกค่ะแข็งมาก มันต้องผ่านการหมักก่อน ผ่านการหมักก่อนแล้วก็พอเราเอามือบีบแล้วมันจะ มันจะแบบไอ้นี่เลยค่ะมันจะนิ่ม ก็สะดวก ค่ะขี้วัว ขี้วัวเนี่ยค่ะหนึ่งส่วน ก็เทลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็แกบดำค่ะ ยายจ๋ายังไม่ใส่ถุงมือข้างนึงนะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะ แกลบดำหนึ่งส่วน ถ้าเกิดใครปลูกน้อย ก็สามารถใช้แบบ อย่างถ้วยนะคะได้หนึ่งถ้วยอย่างละหนึ่งถ้วยผสมน้อยๆ ก็เอาอย่างละหนึ่งนะคะปลูกผักแต่ถ้าเกิดปลูกพวกต้นไม้ใหญ่มันก็ต้องใช้อีกสูตรหนึ่งนะคะ อย่างผักบุ้งก็ใช้สูตรนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าเราต้องขยันรดน้ำหน่อย เพราะว่าดินเขาจะร่วนมากแล้วเขาจะระบายน้ำได้ดี นะคะแกลบดำ แกลบดำจะหนักหน่อยนะคะหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนแล้วก็ผสมลงไปเลยวันนี้ยายจ๋าไม่ได้เตรียมตัวจะทำคลิป แต่ว่าพอดีเออทำไว้ดีกว่าเพราะว่าไหนๆก็ เพาะกล้ามาแล้วมันก็ มันก็ไอ้นี่นะคะแต่ที่จริงอ่ะ ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนก็ดีนะคะ มันจะคลุกง่ายถ้ามันเยอะแล้วมันจะคลุกยากแต่ตอนนี้ ยายจ๋าก็ทำให้ดูไปเลยก็ได้คือผสมสี่อย่างนี้เข้ากันเลย ดิน ดินดินอีกหนึ่งส่วนจะเป็นดินถุงก็ได้ดินเก่าดิน อ่าหน้าดินของบ้านเราก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ยายจ๋ารอบนี้ยายจ๋าเพิ่มเติมขึ้นมาขึ้นมาก็คือนี่ค่ะขี้เถ้า ขี้เถ้าที่ได้จากการยายจ๋าไปขอมาจากร้านส้มตำไก่ย่างค่ะ ขี้เถ้าเขาบอกว่า เพราะว่าส่วนมากส่วนผสมของยายจ๋ามันจะเป็นกรดนะคะยายจ๋าจะหมัก อย่างน้ำหมักพวกที่จะมาลดนี่ค่ะ น้ำหมักใช่ไหมคะเดี๋ยวยายจ๋าจะพาดูน้ำหมักดีกว่า ยายจ๋ารอบนี้ยายจ๋าเพิ่มเติมมีขี้เถ้าเอามาผสมลงไปด้วยนะคะ ขี้เถ้ามันจะมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะ มีฤทธิ์เป็นด่าง เราก็เอามาลดกรด เรามาลดกรดในในดินของเรา น้ำหมักของยายจ๋าก็ตอนนี้ก็จะมี ยายจ๋าผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วนะคะ อันนี้มันจะเป็นน้ำหมักเศษอาหารเนาะที่ยายจ๋าผสมไว้เราใช้ไม่หมดแล้วยายจ๋าก็ มี น้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักกากกาแฟอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ที่ยายจ๋าให้ปลูกเก็บไว้ให้นะเห็นไหมคะจะมีพวกเศษเปลือกกล้วย เปลือกกล้วยมีกากกาแฟหมัก อยู่ในนี้แล้วยายจ๋าก็เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ลงไป เทไปเนี่ยค่ะ สามอันเลยหนึ่งสองสามเนี่ยค่ะเทไป balance กันนะคะ ใครจะทำยังไงก็ได้ค่ะสูตรน้ำไม่มีตายตัวนะคะเพราะเราเอาใช้หมักดินเนี่ยเห็นไหมคะจะมีเปลือกกล้วยมี มีเปลือกกล้วยมีเศษผักเศษผลไม้ที่จะจ๋ากินในครัวเรือนนะคะ ก็คืออยู่ในนี้ในกากกาแฟนี่แหละอันนี้จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าว มันจะมีขาวๆลอยอยู่ก็คือ มันเป็นฮอร์โมนนมสดของยายจ๋าที่มันเป็นก้อนนะคะ ยายจ๋าก็เลยเอามาเทหมักไปด้วย แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะอันนี้น้ำเปล่าใสๆเลย น้ำเปล่า อันนี้ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะพวกเศษพวกน้ำหมักแต่น้ำซาวข้าวอ่ะทุกบ้านอ่ะต้องมีใช่ไหมคะยายจ๋าแนะนำไว้เลย ใครจะผสมดินหรือว่าใครปลูกผัก เก็บน้ำซาวข้าวไว้อันนี้ยายจ๋าผสมอ่า น้ำหมักเปลือกมังคุดเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคในดินด้วยนะคะ น้ำหมักเปลือกมังคุดตอนที่มังคุดเยอะๆย่าจ๋ากินแล้วย่าจ๋าก็เอาหมักใส่ถังไว้ย่าจ๋ากรองน้ำออกมาออกมาเก็บไว้ย่าจ๋าทำคลิปไว้อยู่นะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำหมักกากกาแฟน้ำหมักเศษอาหารพวกนี้นะคะไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ใช้น้ำซาวข้าวอย่างเดียวก็ได้ค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่านะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวย่าจ๋าก็ขอตัวตั้งกล้องก่อน แล้วจะผสมดินให้ดูก่อนนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขี้เถ้านะคะจากเตาถ่านนี่แหละค่ะเตาย่าง เตาไก่ย่างของร้านต้มตำนี่แหละค่ะก็โรยลงไป ไม่ต้องเยอะนะคะย่าจ๋ากะปริมาณเอาไม่มีสูตรตายตัวค่ะกะเอาได้เลย แต่ว่า ไอ้สี่ส่วนน่ะหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะขุยมะพร้าวกับอ่ากะขี้วัว กะแกบดำแกบเผานะคะอย่างละหนึ่งส่วนแล้วก็ดินหนึ่งส่วนตอนนี้เราผสมของแห้งก่อนนะคะ ทุกอย่างยังคืออย่าเพิ่งรดน้ำนะคะ ย่าจ๋าใส่แมสค่ะเพราะว่ามันเป็นฝุ่นเนาะ มันจะเป็นฝุ่นแนะนำนะคะถ้าเกิดใครจะผสมปุ๋ยหมักอะ ใส่แมสปิดไว้เพราะว่าจะฝุ่นมันจะเยอะ แล้วก็คลุกส่วนผสมที่แห้งเข้ากันก่อน ให้มันเข้ากันดีก่อนถ้าเราใส่น้ำไปพร้อมกันเลยอะมันคนยากค่ะ มันไม่เข้ากันมันไม่ทั่วถึงนะคะ ส่วนผสมมันจะแยกกันมันไม่เข้ากันค่ะ อันนี้เราผสมส่วนที่เป็นแห้งก่อน จะดีที่สุดค่ะจากจากที่เจ๊จ๋าเคย เคยผสมมานะคะตอนแรกอ่ะก็ใส่น้ำลงไปทีเดียวเลย พอใส่น้ำลงไปทีเดียวแล้วเวลาผสมมันหนัก มันหนักค่ะมันคนยากมันไม่เข้ากัน อย่างนี้เราผสมของแห้งเข้ากันก่อน ทุกอย่างที่แห้งๆนะคะ ขุยมะพร้าวรอบนี้ดีค่ะไม่มีใย เจ๊จ๋าสั่งมารอบที่แล้วมีใยอ่ะมันก็ใช้ได้นะคะแต่เวลาเราจะไปผสมเพาะกล้ามันต้องร่อนเอาใยมะพร้าวออก แต่อันนี้รอบนี้เขาไม่มีใย เขาไม่มีใยมะพร้าว นะคะผสมให้เข้ากันอย่างนี้เลย ทั้งสี่อย่างเข้ากันหมด เดี๋ยวผสมให้เข้ากันแล้วค่อยเติมน้ำหมักนะคะ ใครไม่มีน้ำหมักก็ใช้น้ำเปล่า น้ำเปล่าอย่างเดียวก็ได้ค่ะถ้าใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เนี่ยของยายจ๋าทำไว้เยอะ ผสมลงไปเลย เขาจะย่อยสลาย เป็นปุ๋ยหมักได้ไวขึ้น ดินเขาก็จะ อ่าขี้วัวแข็งๆมันก็จะนิ่มค่ะเพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะเข้าไปย่อย ไปย่อยก้อนขี้วัวแข็งๆ นี่ค่ะผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว เข้ากันหมดแล้ว อันนี้ ผสมทุกอย่างเข้ากันใช่ไหมคะ อันนี้ย่าจ๋าก็ สมมุติว่า ใครมีน้ำซาวข้าวอย่างเดียวก็ใส่น้ำซาวข้าวอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าเกิดมัน ปุ๋ยปุ๋ยหมักของเรามันแห้งเราก็ต้องเอาน้ำเปล่าผสมนะคะ แต่ย่าจ๋ามีน้ำหมักใช่ไหมคะน้ำหมักน้ำหมักเศษอาหารผสมกันกับกากกาแฟนะคะเก็บไว้หลายวันและนานแล้วค่ะ เก็บไว้ใส่ถังไว้ย่าจ๋าใส่สองกระบวย สูตรดินสูตรนี้ย่าจ๋าลองผสมดูแหละใส่อย่างละสามค่ะ กำลังดี นะคะอันนี้สามเลย น้ำหมักพวกนี้หมักไว้นานมันก็จะเป็นกรดนะคะ กากกาแฟเขาก็จะเป็นกรดอยู่แล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะมีเปลือกกล้วยเปลือกอะไรก็หมักไป แต่ว่า เราเอาขี้เถ้า กับแกลบเผาไปลดความเป็นกรดของเขานะคะ อ่าพวกนี้มันจะมีฤทธิ์เป็นกรดแต่ขี้เถ้า กับแกลบเผาเขาจะมีฤทธิ์เป็นด่าง มันก็จะทำให้เป็นกลางนะคะอันนี้น้ำน้ำซาวข้าวกับ กับฮอร์โมนนมสดที่ว่ามันเป็นก้อนๆย่าจ๋าก็แยกออกนะคะ ก็ใส่สามเหมือนกัน ถ้าใครมีแต่น้ำซาวข้าวก็ใส่น้ำซาวข้าวอย่างเดียวค่ะ มีน้ำเปล่าก็ใส่น้ำเปล่าอย่างเดียวค่ะไม่เป็นไร ไม่มีสูตรตายตัวแต่ถ้าเกิดใครมีเวลาหมักนานนะคะย่าจ๋าแนะนำว่า ใช้นมเปรี้ยวกับ นมเปรี้ยวยาคูก็ได้ค่ะวิตาเก้นก็ได้ แล้วก็เอาน้ำตาลน้ำตาลทรายที่เรากินนะคะ เป็นอาหารจุลินทรีย์ลงไปหน่อยนะคะก็จะประมาณนี้นะ แล้วจ๋าก็จะใส่แค่นี้ก่อน แล้วก็จะคลุกดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจ๋ามาคลุกดูก่อนนะคะว่าเขาใช้ได้ไหม ถ้าเขาแห้งเกินไปก็เติมน้ำได้อีกค่ะแต่เมื่อกี้ยายจ๋าลองดูแล้วว่าอย่างละสามอ่ะมันจะพอดี นะคะ อย่างละสามกระบวย ถ้าใครไม่มีน้ำหมักไม่เป็นไรนะคะ ใครไม่มีน้ำหมักก็เอา น้ำน้ำเปล่าอย่างเดียวค่ะ น้ำเปล่าอย่างเดียวได้เลยแต่ส่วนมากยายจ๋ามีน้ำหมักมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยายจ๋าก็จะใส่ครบหมดเลยค่ะมีน้ำหมักอะไรยายจ๋าใส่ทุกอย่างค่ะ อันนี้จะรู้สึกว่า เหมือนจะฉ่ำไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะถ้ามันแฉะมันแฉะไปหน่อยเราก็แก้ได้โดยการเติมขี้วัว ขี้วัวหรือว่า ขุยมะพร้าวเติมได้ค่ะ เนี่ยข้างล่างเขาก็ยังไม่เข้ากันเลย อืมไม่แฉะค่ะกำลังดีเลย ไม่แฉะ เนี่ยค่ะสมมุติว่าเขาแฉะเกินไป เราก็เอานี้เลย นี่ค่ะขี้วัวโรยโรยลงไปแบบนี้เลย ขี้วัวแห้งเนี่ยค่ะ ถ้าเขาแฉะเกินไปเนาะเราแก้ได้ ขี้วัวเขาก็จะไปดูดซับน้ำค่ะ ทำให้เขาชื้นความชื้นพอเหมาะ แล้วปุ๋ยหมักของเราก็จะไม่เน่าไม่เหม็นนะคะ พอเขาหมักได้ที่มันจะหอมค่ะจากน้ำหมักที่เหม็นเหม็นกลิ่นแรงนะคะ ก็ก็ได้จ๋าชินค่ะไม่ไม่ เอ่อ ไม่รังเกียจนะคะไอ้พวกน้ำหมักเนี่ย ความเหม็น ยายจ๋าก็ ไม่เหม็นค่ะคือมัน เราว่ามันเป็นน้ำหมักเศษอาหารเนาะเรารู้ว่ามันมาจากอะไรนี่ค่ะกำลังดีแล้วค่ะ แล้วก็เนี่ยแบบเนี้ย แบบนี้เลย ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันหมดแล้ว ถ้าเราใส่น้ำไปพร้อมกันกับใส่อุปกรณ์วัตถุดิบวัตถุดิบที่เราจะหมักเนี่ยค่ะมันจะหนักมันคนยากมันไม่เข้ากัน อย่างนี้มันคนง่าย อย่างนี้ค่ะ ใช้ได้ละ ความชื้น อันนี้ก็จะฉ่ำไปหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะ ฉ่ำไปหน่อยนึง แต่ยายจ๋าจะหมักทิ้งไว้เพราะว่าทิ้งไว้ใส่กระสอบปุ๋ยทิ้งไว้เดี๋ยวขี้วัวพวกนี้ค่ะเขาจะดูดความชื้นไปย่อยตัวเขาเอง เพราะว่าถ้าเราทำแห้งไปอ่ะพอขี้วัวดูดไปหมดอ่ะ พวกดินพวกอะไรเงี้ยมันจะแห้งเกินไปค่ะ แห้งเกินไปก็จะไม่ย่อยสลายดีนะคะ สูตรนี้งามค่ะแต่แต่ยายจ๋าเพิ่มเติมรอบนี้คือใส่ขี้เถ้า ขี้เถ้าค่ะเดี๋ยวยายจ๋าก็เอากระสอบปุ๋ยมาใส่ไว้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกรอกกระสอบปุ๋ยหมักทิ้งไว้ได้แต่มันก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่ค่ะที่ว่าปรุงดินให้อร่อย ก็คืออันนี้นะคะแต่มันใช้เวลาหมักเป็นเดือนค่ะยายจ๋าก็เลยไม่ใช้ เดี๋ยวยายจ๋าอันเพราะดินรอบนี้ยายจ๋าต้องรีบใช้นะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่รีบใช้นะคะสามารถเอาเศษผัก เศษใบไม้เศษหญ้า เศษผักเศษอาหารเศษข้าวที่เรากินเหลือนะคะมาคลุกได้ เดี๋ยวยายจ๋าจะทำให้ดูอีกสูตรหนึ่งกันแล้วกันนะคะว่า เอาพวกเนี้ยแต่ว่า ก็คือ ยังไม่ใช้งานหมักทิ้งไว้ก่อน หมักทิ้งไว้ก่อนนะคะแต่อันนี้เอาสูตรนี้ก่อนนะคะสูตรนี้ สิบห้าวันก็ใช้ได้ ไม่ถึงสิบห้าวันก็ใช้ได้ค่ะ สิบห้าวันเป็นอย่างน้อย แต่ว่าถ้าเรารีบเราก็ใช้ได้เลยค่ะ แต่รอบนี้ย่าจ๋ายังไม่รีบ หมักไว้ก่อน รอกล้าผักโตก่อน พร้อมลงถึงจะเอากบหน้าแปลงนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะว่า นี่ค่ะ หมักตักใส่กระสอบไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ สามสี่วันแรกเขาจะร้อนค่ะ เขาเกิดกระบวนการหมักเนาะ หมัก ยายจ๋าลืมบอกไป ถ้าใครมีเปลือกไข่ก็ใส่ไปได้นะคะ เปลือกไข่ แต่ยายจ๋าเดี๋ยวค่อยใส่อีกรอบหลังก็ได้ ยายจ๋าไม่ได้ไม่ได้บี้ไว้ ไม่ได้บีบไว้ บางครั้งอะน้ำหมักแต่ละสูตรอะมันก็ทำได้หลายอย่างนะคะ มันก็ไม่มีอะไรที่ตายตัว เรามีน้ำหมักอะไร เราก็ใส่ไปเลย ปุ๋ยหมัก เราไม่ต้องยึดติดค่ะ นะคะ ไม่ต้องยึดติดว่าต้องใส่เท่านู้นเท่านี้ นะคะ มีอะไรก็ใส่ได้ เราก็มัด ใส่กระสอบปุ๋ย ค่ะ เนี่ยค่ะ ยายจ๋ามัดใส่กระสอบปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ก็ หมักทิ้งไว้นะคะ ใช้งานพร้อมใช้งานก็เอาขึ้นมาเอาใช้ อ่า ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ทักเข้ามาถามยายจ๋าได้นะคะ บางทียายจ๋าอธิบายอันยังไม่หมด แต่ว่า ทำไป นั่นไปมันก็บางทีก็ลืมพูดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็พามาปรุงดินนะคะ อ่า ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและชมคลิปของยายจ๋าจนจบนะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกนะคะ ถ้า มีประโยชน์ก็ทำตาม ถ้ามันเข้ากับตัวเองก็ทำ ทำตามได้นะคะ หรือว่ามีอะไรจะ แนะนำยายจ๋าก็แนะนำมาได้นะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำหมักพวกนั้นก็ น้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ ทักเข้ามาถามได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ